ครับผมสำหรับวิชาคอมโปรนะครับความสนุกที่ผมมีก็คือ ผมได้เจอเพื่อนได้หัวเราะได้เล่นเกมและสนุกสนานกับเพื่อนๆพี่ๆ ซึ่งทำให้ผมรู้จักเพื่อนมากขึ้นกว่าเดิมมากเลยครับ ก็ ขอบคุณวิชาคอมโปรแกรมมิ่งมากนะครับผมขอบคุณครับ